สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ ถือว่าคุณมีดวงสมพงษ์กับเรานะคะ เริ่มกันเลยนะคะ สำหรับท่านที่อยากรู้ว่าตัวเองเกิดวันอะไร เกิดวันอะไรทั้ง7วันนะคะ จะเป็นคนมีจุดเด่นตรงไหนก็ฟังให้ตัวเองแล้วก็ฟังให้ คนรักแล้วก็ฟังให้เพื่อนๆที่เราหวังดีอยากให้รู้ด้วยนะคะเริ่มกันเลยนะหญิงชายใดเกิดวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีใจศรัทธาผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่รักนะคะเนาะคนวันอาทิตย์เป็นคนซื่อสัตย์มีสัจจะนะคนเกิดวันอาทิตย์พูดจาตรงไปตรงมาด้วยแหละไม่เคยเกรงกรอกนะแต่คนวันอาทิตย์เขาโกรธง่ายหายเร็วนะคะเนาะ แล้วคนวันอาทิตย์นะถ้ามีคู่มักจะเกรงใจคู่ของเขานะเขาให้เกียรติคู่ของเขาเกรงใจคู่ของเขาด้วยนะคะ และเขาก็มีจุดเด่นตรงที่เขารักและซื่อสัตย์กับคู่ของเขาด้วยนะคะคนวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นถ้าคุณหาคู่ที่ดีๆคุณยังไม่มีคู่คุณให้เลือกคนวันอาทิตย์นะคะเนาะคุณจะได้คู่ชีวิตคู่รักที่รักและซื่อสัตย์นะเนาะและให้เกียรติเรานะคะเนาะ แล้วก็คนวันอาทิตย์ทำอาชีพค้าขายจะไม่ค่อยดีนะ ต้องทำอาชีพอื่นๆที่ไม่ใช่ค้าขายเนาะถ้าทำอยู่แล้วก็ทำได้แต่ว่าก็มันจะต้องเหนื่อยไงมันจะต้องพยายามมากมากหน่อยเนาะจ้ะก็ไม่เป็นไรเราเลือกไม่ได้อยู่แล้วแต่คนวันอาทิตย์เนี่ยจุดเด่นเลยทำคุณคนไม่ขึ้นเลย เขาไม่รู้คุณเราอะให้เขาไปเท่าไหร่ช่วยเขาไปเท่าไหร่มันก็จะไม่ต้องหวังผลตอบแทนนะถ้าช่วยคือช่วยเลยให้เลยนะคะ เราพึ่งใครไม่ได้หรอกเราต้องพึ่งตัวเองนะคะคนวันอาทิตย์เก่งอยู่แล้วจ้าเนาะ ต่อไปคนที่เกิดวันจันทร์นะคะจุดเด่นของผู้ที่เกิดวันจันทร์ คนวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีรูปกายสวยงามส่วนมากแล้วอ่ะเขาลิขิตมาให้คนเกิดวันจันทร์มีรูปร่างสวยงามมีเสน่ห์นะคะไปไหนมาไหนคนจะชอบคนจะมอง โดยดวงชะตาแล้วคนทั่วไปคนทั้งหลายเนี่ยจะให้ความเมตตาคนวันจันทร์แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนคนวันจันทร์เป็นอย่างดีนะเพราะคนวันจันทร์มีนิสัยโกรธง่ายก็จริงแต่หายเร็วค่ะโกรธเรื่องเล็กๆน้อยๆก็โกรธง่ายมากแต่หายเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยนิ่งด้วยนะ ไม่ค่อยนิ่งก็คือ ไม่ค่อยอยู่กับที่อ่ะชอบการผจญภัยชอบการไปไหนตอนไหนหรือทำอะไรแบบ ไม่นิ่งเหมือนไม่อดทนเนาะไม่นิ่งแล้วก็เหมือนไม่ค่อยอดทนนะคะแต่ก็เด่นในเรื่องของการมีเสน่ห์นะคะเนาะคนวันจันทร์ สั้นๆง่ายๆก่อนนะคะส่วนผู้ที่เกิดวันอังคารเนาะคนจุดเด่นของคนเกิดวันอังคารก็คือ เป็นคนที่เขามีจิตใจใจคอกล้าหาญนะคนวันอังคารน่ะ คนวันอังคารเข้าถึงยากแตะต้องยากมากในบรรดา7วันเนี่ย รองจากวันพุธเลยแหละคนที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่กล้าหาญนะมีจิตใจที่เข้มแข็งใจกล้าแต่เขาฉลาดและมีปัญญาคนวันอังคารนะมีปัญญาดีแล้วก็ว่องไวเนาะคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงไปตรงไหนส่วนมากเจ้านายจะรักจะเมตตาผู้นำของเราคนที่อยู่สูงกว่าเราอ่ะ เขาจะรักและเมตตานะคะคนวันอังคารเนาะถึงแม้จะดูเหมือนร้ายๆเนี่ยแต่เป็นที่เมตตาของผู้ใหญ่นะ ไม่ว่าจะอาสาอะไรทำอะไรให้ใครเขาก็รักเขาก็ชอบนะคะเพราะว่าคนวันอังคารมีความสามารถเฉพาะตัว เนาะ ก็เลยกลายเป็น เข้าหาใครใครก็อยากช่วยอ่ะ ไปขอความช่วยเหลือจากใครเขาก็ช่วยนะคะถ้ามันลำบากจนมุมจริงไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้นะเขาช่วยนะ เนาะ แล้วก็พวกคนวันอังคารเนี่ยชอบโต้แย้งอ่ะ โต้แย้งไม่ให้ใคร ชนะง่ายๆคือไม่ยอมแพ้ใครเลยอ่ะฉันเก่งอ่ะฉันต้องชนะชอบโต้แย้งอ่ะไม่ฟังอะไรใครทั้งนั้นนะ เบื้องต้นๆแรกๆมักจะลำบากตกยากนะคะคนวันอังคารแต่บอกเลยว่า จะสบายและใจได้ดีในตอนหลังนะคะเพราะฉะนั้นคุ้มที่จะอดทนนะคะเนาะคนวันอังคารเนาะสั้นๆง่ายๆก่อนนะคะถ้าอยากดูโดยละเอียดก็ทักมาได้นะทักมาได้ดูส่วนตัวชื่อส่วนตัวโดยละเอียดได้จ้ะ ไปต่อที่คนเกิดวันพุธเลยจ้ะคนเกิดวันพุธเป็นคนที่มีสติปัญญา ฉลาดนะคนวันพุธอะเหมือนจะร้ายๆแต่ มีสติปัญญานะคะ ไปไหนผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่ปราณีในความร้ายก็แฝงไปด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูสำหรับผู้ใหญ่นะคะเนาะ แต่เป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่นะคนเกิดวันพุธอะ เก็บทรัพย์ไม่อยู่หาได้เท่าไหร่ก็เก็บไม่เป็นเก็บไม่อยู่นะคะใครมีคู่ชีวิตหรือแฟนเกิดวันพุธไม่ต้องให้เก็บเงินนะคะ ให้เขาหาอย่างเดียวเราเก็บเองนะเขาเก็บไม่อยู่หรอกเนาะ เพราะเขาเป็นคนฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเขาอะนะ เขาไม่ค่อยอยากจะได้อะไรเขาไม่ค่อยแคร์อะไรไม่ค่อยจะรักษาทรัพย์ของเขาหรอก เพราะมันจะมีคนอื่นๆมาคอยเบียดเบียนไงมันจะมีบริวารรอบข้างอะไรไม่รู้เพื่อนฝูงอะไรต่างๆมาเบียดเบียนเขาเพราะฉะนั้นไม่ควรให้เก็บสมบัตินะคะไม่ควรให้เก็บอะไรทั้งนั้นนะคนวันพุธ บั้นปลายชีวิตของคนวันพุธจะลำบากก็เพราะความเก็บอะไรไม่อยู่นี่แหละนะ เพราะฉะนั้นเราแก้ได้นะไอ้สิ่งลำบากเราก็แก้ที่ตัวเราด้วยเนาะแล้วคู่ชีวิตหรือใครที่อยู่ใกล้เรากับคนวันพุธก็ให้เขาช่วยเก็บเราต้องหาคนช่วยเก็บให้เราเราถึงจะไม่ลำบากในตอนปลายนะคะเนาะ ผ่านมาที่คนเกิดวันพฤหัสเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักน่าใคร่ มีความใจบุญนะคนวันพฤหัสมีเสน่ห์ด้วยและใจบุญด้วยนะ เหมือนไปไหนใครก็รักอ่ะนะมีเสน่ห์เนาะใครก็อยากได้ใครก็อยากอยู่ใกล้ฉลาดด้วยแหละเนาะมีปัญญาเฉลียวฉลาดมีการวางแผนการไกลมองการไกลเลยแหละเก่งมากจ้ะ และก็คนวันพฤหัสทำค้าขายดีจ้ะเหมาะที่จะทำค้าขายเพราะมีเสน่ห์เนาะมีความคล่องแคล่วมีความฉลาดก็สามารถทำการค้าขายได้คล่องนะได้เงินจากการค้าขาย แต่ถึงจะบ่นไงคนวันพฤหัสขี้บ่นอ่ะจุกจิกน่ารำคาญแต่การบ่นของคุณน่ะ บ่นแบบมีประโยชน์นะคนใกล้ตัวคุณจะรำคาญคุณแต่การบ่นของคุณคือเป็นการบ่นเพื่อระบายมากกว่าต้องได้คนที่เข้าใจจริงๆถึงจะอยู่ใกล้ได้นะคะคุณพึ่งญาติคุณไม่ได้นะคะคนวันพฤหัสนะคุณอาจจะพึ่งเพื่อนได้แฟนได้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ญาติคุณคุณจะพึ่งเขาได้นะคะแต่พึ่งญาติไม่ได้เลยนะคนวันพฤหัสนะคะ ขอผ่านไปที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์เลยจ้ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะเป็นคนที่นิสัยร่าเริงสนุกสนานนะศุกร์ก็คือมีความสุขอ่ะเป็นคนมีความสุขอ่ะเหมาะกับวันศุกร์เนาะ มีนิสัยร่าเริงสนุกสนาน แต่ปากพูดมากหน่อยนึงอ่ะพูดง่ายอ่ะพูดไม่คิดเนาะคนวันศุกร์อะนะ ชอบพูดว่าคนอื่นชอบตำหนิผู้อื่นพูดไม่คิดประมาณนั้นนะข้อเสียของคนวันศุกร์ ชอบว่าผู้อื่นกล่าวหาผู้อื่นตำหนิผู้อื่นนะจริงๆถ้าใครเกิดวันศุกร์ก็ให้ระวังด้วยนะอย่าพยายามให้ยั้งคิดนิดนึงแล้วใครที่อยู่ใกล้คนวันศุกร์ก็ต้องเข้าใจนะว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะคะ แล้วก็ แต่คนวันศุกร์เนี่ยญาติๆจะรักญาติจะชอบนะให้ความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันนะคะเกื้อหนุนดีกับญาติๆโฉลกกับญาติๆนะไม่ค่อยมีวาสนากับคู่หรือกับเพื่อนแต่มีวาสนามีโฉลกมีเรื่องดีๆกับญาตินะคะโดยส่วนใหญ่ แต่มันก็เหมือนคนวันศุกร์อาจจะมีคนอื่นมาเบียดเบียนอะมายืมเงินมาเบียดเบียนมาพึ่งพาอาศัยหลายๆอย่าง มักจะมีคนมาเบียดเบียนคุณนะเนาะคุณก็ต้องรู้จักแยกแยะนะคะว่าอะไรควรช่วยอะไรควรไม่ช่วยนะคะเนาะ เด่นๆของคุณวันศุกร์นะคะก็มีเท่านี้ใครอยากดูอย่างละเอียดก็ทักมาได้จ้ะเนาะ เกิดวันผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เด่นเลยค่ะเขาเป็นคนขยันคนวันเสาร์ขยันนะมีความมานะมีความอดทนดิ้นรนรู้จักทำมาหากินแบบสู้ชีวิตมากคนวันเสาร์สู้ชีวิตมากในบรรดา นักกษัตริย์เกิด7วันนี้นะ แต่คนวันเสาร์ใจดีมีเมตตาชอบช่วยคนนะคะแต่เรื่องแย่ๆของคนวันเสาร์คือชอบโมโหร้ายอะ เราโมโหจะไม่โมโหเหมือนชาวบ้านเขาจะโมโหร้ายเลยเนาะ มีคู่ครองก็จะไม่ฟังเขาอะเพราะความโมโหร้ายของเขาไงความมั่นใจในตัวเองของคุณอะเกิดวันเสาร์อะโมโหร้ายมั่นใจในตัวเองจนไม่ฟังคู่ครองมันจะทำให้คุณอาภัพรักเนาะเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนตัวเองลดตัวเองบ้างนะคะจะได้ มีคนรักร่วมมือร่วมใจกันกับคนรักยอมกันคนละครึ่งทางอย่าไปขัดแย้งกันนะเพราะคุณจะอาภัพรักนะคะมันแก้ได้เนี่ยเมื่อคุณรู้ว่าคุณอาภัพรักเพราะคุณ ไม่ฟังเขาคุณโมโหร้ายคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองอย่าโมโหร้ายแล้วก็ต้องฟังเขานะคะใครมีคู่ชีวิตเกิดวันเสาร์อ่ะคุณต้องเข้าใจเขาว่าเขาเป็นแบบนี้ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวเองเห็นไหมคุณก็จะไม่อยากได้เขาละส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ถ้าคุณรู้ว่าตัวคุณแย่แบบนี้คุณต้องรีบเปลี่ยนนะคะคนรักของคุณจะได้อยู่กับคุณได้นะคะมันเปลี่ยนได้นะคะทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ ฟ้าดินกำหนดมาก็จริงแต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ด้วยตัวเราเองทั้งนั้นนะคะ ฝากทุกท่านด้วยนะคะถ้าใครอยากดูส่วนตัวลึกๆหรือว่าชัดเจนกว่านี้ก็ให้ทักมาได้นะคะวันนี้ขอยุติคำทำนายผู้ที่เกิดทั้ง7วันแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ